ตอนนี้ผมได้โอนเงินส่วนตัวคืนให้50,000ตามที่คุณนวัตเจ้าของมิสแกนขอเงินบริจาคช่วยชายแดนคืนจากมูลนิธิกันจอมพลังผมเนี่ยได้โอนกลับไปที่บัญชีที่คุณนวัตเปิดขอบริจาคเอาเงินให้ทหารหลังจากที่ผมเนี่ยนำเงินส่วนตัวโอนไปคุณนวัตเนี่ยก็บอกออกมาอีกว่าไม่รับเงินผมส่วนเงินกันจอมพลังส่วนตัวมันไม่มีเส้นสายไปเหตุมรับไม่ได้โอนมาแล้ว ก็ให้ขอให้มารับคืนที่ออฟฟิศด้วยโอนมาแล้วผมจะเบิกออกผมจะแจ้งกับแผนกบัญชีในการส่งให้กับตลาดหลักทรัพย์ว่ามีคนโอนเงินมาผิดนะฮะจะบันทึกว่ามีคนโอนเงินมาผิดเดี๋ยวไปแจ้งธนาคารเอาไว้นะฮะเพื่อความถูกต้องตามเอกสารนะครับไม่ใช่เรื่องมากหรอกครับเรื่องของผมไม่ใช่เรื่องของคุณ อันนี้เรื่องจริงครับเราเอาถูกต้องมาก่อนถูกใจนะถ้าพวกเธอถูกใจอะไรเธอไม่ถูกต้องก็เรื่องของเธอ ก็บอกออกมาอีกว่าไม่รับเงินผมจะรับเงินมูลนิธิซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมเชื่อว่าเงินที่คุณนวัตให้มาเนี่ยน่าจะเอาไปทําถนนหรือทําประโยชน์ให้กับชายแดนแล้วเพราะผ่านมาเนี่ยเป็นเดือนแล้วครับแล้วมูลนิธิเนี่ยก็ยังมีโครงการอื่นๆที่รอสร้างอยู่ไม่ว่าจะเป็นบังเกอร์หรืออะไรต่างๆลนลนาเนี่ยไม่เป็นไรครับเอาที่คุณนวัตสบายใจผมเนี่ยก็เลยโอนเข้าไปอีก5 0,000ื่นให้กับมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้โดยเขียนด้านล่างไว้ว่าขอบริจาคช่วยมูลนิธิกันจอมพลังให้นําเงินคืนคุณนวัต,วตซึ่งตอน รอให้ดําเนินการให้ถูกต้องแล้วให้คืนไปเลยครับส่วนเงินที่ผมเนี่ยให้ไปที่บริษัทคุณวัต์ตั้งแต่แรก5 0,000ืผมไม่เอาคืนครับคุณวัตนจะเอาไปซื้อน้ําพริกแจกคนหรือจะเอาไปทําอะไรแล้วแต่เลยเราทุกคนจะได้แยกย้ายกันออกไปทํามาหากินแล้วก็สําหรับ FC ท่านใดที่อยากช่วยผมวันที่28ตุลานี้ครับผมจะไลฟ์ปล่อยของมีเจ้าของแบรนด์หลายคนมาช่วยผมเยอะแยะมากมายมี FC หลายคนที่รอดูเดี๋ยวเราเจอกันวันที่ยี่สิบแปดสำหรับ1นึ่งแสนเนี่ยใครที่อยากช่วยผม FC มาเจอกันในไลฟ์ปล่อยของกันแล้วกันนะเราจได้ ไปทำงานทำมาหากินกันกดติดตามไว้ครับเดี๋ยวเจอกันวันที่28มันแน่นอนกดติดตามไว้ครับ